ทุกคนคะโมเจอเห็ดดอกแรกค่ะ <laughs> สีดำมาก นี่ค่ะหนึ่งดอก โอ้ย หัก <laughs> แล้วโมเจอตรงนู้นอีกหนึ่งดอก เดี๋ยวไปดูกัน นี่ค่ะ มันมีคนเตะล้มนะคะ เอานะ นี่ค่ะ หนึ่งดอก หาดูกัน อีกหนึ่งดอกค่ะ อ๋อ แก่แล้ว นี่หนึ่งดอกค่ะ นี่ค่ะ ค่อนข้างจะนิ่ม เอาไปก่อนนะคะ เป็นประกัน <laughs> เป็นตัวประกัน
This is the mushroom.
Ink mushroom in Thai we call เห็ดถั่วฝรั่งโมเจอเห็ดถั่วนะคะ นี่ค่ะ เห็ดชนิดนี้ต้องกินตอนที่ดอกเขายังอ่อนๆนะ ถ้าข้างในเป็นสีดำไม่กินนะคะ แล้วก็ห้ามกินเห็ดชนิดนี้ร่วมกับแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นพิษเนาะ นี่ค่ะ สวยมากเลย
Just growing this one.
Yeah, but normally they're going a lot of them in the same place. I saw. นี่ค่ะ ink mushroom นะคะ นี่ค่ะ โห ดอกอ่อนๆเลยนะคะ นี่ด้วยค่ะ เมื่อกี้โมเจอผู้หญิงฝรั่งนะคะ โมสวัสดีเขา เขาไม่สวัสดีกับโมนะคะ เพราะว่าเขากำลังเก็บเห็ดมันปูดำอยู่นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ <laughs> กินไม่ได้นะคะ เห็ดชนิดนี้พิษร้ายแรงค่ะ โมเจอเห็ดผึ้งค่ะ หนึ่งดอก <laughs> นี่ค่ะ ตรงโน้นหนึ่งดอก อยากเก็บ <laughs> มีอีกไหม ไม่มีค่ะ <laughs> มาเจอเห็ดผึ้งขาแดง หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เอ้ย จะไงดอก เจ็ด ดอก แปดดอก เก้าดอก 10ดอก <laughs> มีอีกไหมมีอีกไหม ช่วยมองหาหน่อย มีอีกไหมเอ่ย10แล้วนะคะ สงสัยได้แค่10ดอกเนาะอ๋อนี่อีกดอกหนึ่ง11ดอก
Huit.
10 12ดู12ดอก มีอีกไหมมีอีกไหม What do you find, baby?
Really?
Boleh?
Yeah. I but with the one you find right now.
Bravo, mon cœur. นี่ค่ะ ที่โมเจอ
Mm.
เดี๋ยวโมจะตัดขานะคะ โมตัดขาเขาเลยนะโมไม่เอาไปเนาะ จะได้สะอาดสะอาดนะคะ เพราะว่า มันเปียกนิดนึง ฝนตก นี่ ดอกสวยมากเลยค่ะ ไปค่ะทุกคนไปหากันต่อ อีกหนึ่งดอกค่ะ งาม ทุกคนคะใครเห็นเห็ดบ้าง <laughs> สีมันกลมกลืนกับลูกสนมากเลยอะ นี่ค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ นี่อีกดอกหนึ่ง <laughs> แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งนะคะ โอ้ย หัวหลุด นี่ค่ะ สีเขาเหมือนมากเลยอะ พี่อยากเรียก <laughs> พี่อยากเรียก ถ้าเสียงนางเรียกแบบนี้นางต้องเจอเห็ดเยอะนะคะ
If someone good.
นู่น สั่นนิดนึงนะคะแป๊บนึง เจออะไรพี่ยักษ์โอ้
Take the one they are good.
โมเจอเห็ดถั่ว โอ้โห แต่ว่ารอยคนเหยียบ
Oh, tiens, ça c'est.
อันนี้พี่ยักษ์เจอเห็ดผึ้งนะคะ
Voilà.
นี่ค่ะเห็ดถั่ว ตามหามาซะนานนะคะ เพิ่งจะมาเจอ นี่ ต้องเลือกเอาที่อ่อนๆนะคะ นี่ รอยคนเหยียบน่าเสียดาย นู้นอีก สองดอก นี่ค่ะ เหยียบเละหมดเลยอะดูดิ เขาคงไม่รู้เนาะว่ากินได้นะอาจจะเป็นเด็กๆนะคะ นี่ ดูสิ รอยนางเหยียบ นี่ อันนี้ ค่อนข้างแก่ละ นี่นะคะโมจะเอาไปแค่นี้เนาะ สั่นนิดนึงนะคะ โอ้โห ได้หลายดอกเลย นี่ใส่
Put in the back.
นอนค่ะแอบอยู่ข้างในหนึ่งดอก <laughs> สวยชะ ตาดีแท้ยักษ์นี่นี่อีกสองอัน นิ่มไหม soft or no
Very, very good.
อ๋อได้ตอนไม่เอาไม่เอาไม่เอา
No?
แก่
Tiens.
ใช่ค่ะแม็กซี่ พี่ยักษ์บอกว่าเดินระวังเห็ดผึ้ง เยอะมาก อ๋อพี่ยักษ์บอกว่าเจอประมาณ20 ดอก โอ้เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ อ๋อ ค่อนข้างจะแก่นิดนึงนะคะ แต่ยังใช้ได้อยู่ยังไม่นิ่มเท่าไหร่ เอ้ย นะ พี่ยักษ์บอกว่าประมาณ20 ดอก อินไซด์เหรอ นู่น
Yeah, I cannot remember everywhere.
<laughs> พี่ยักษ์บอกฉันจำไม่ได้
Okay.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Step there, don't move, huh? Step there, là. You see there?
เอาใหญ่อะ
Okay. Look at me, huh?
<laughs>
Fini. Wait, wait.
Ici.
โอ้โห
Yes, I told you everywhere. Regarde-moi pas ici. Regarde, regarde par ici. Alors.
อ้าวใส่ตะกร้าค่ะพี่ยักษ์หลุดมือแล้วค่ะ ใส่ตะกร้าไปพี่
Oui.
นี่
Attends.
โอ้โหลูก
One here. Oui, je sais, j'ai tout bébé. One here. Tenez, prends celui-là.
โอ้โหนู่นอีกดอกหนึ่งว้าว baby
Ok.
หมานเท่
You proud about me?
อุ้ยมันเห็ดม่วงนะคะเยอะมากเลย แต่เราไม่เอานะคะ
Là, prends-la.
ไม่เอาโอน
Take this one.
โอนแล้วมันแก่แล้วนะคะดอกนี้
Là. Prends celui-là, tu le mets dans le
รีบเลย
Ouais.
นู่นค่ะนู่นอีกดอกนึงโอ้โหพี่ยักษ์นู่นข้างหลังนู่นอีกดอกโอ้โหนี่ดอกนึงแก่ไม่เอานะคะเอาแต่ดอกแข็งๆพี่อยากเก็บอย่างเมามันอยู่พุทที่นี่นะเบบี้ I choice later นี่เดี๋ยวโมให้ดูข้างล่างนี้อีกโอ้โหนี่ค่ะหนึ่งดอกสองดอกอย่าเก็บ อัด on the feet <laughs>
One. Okay.
ไม่เป็นไร I cut later
Today is a good day, huh?
นั่นอีกอันนี่ไงสองอัน
Oh my God.
Another one leave there. No.
Today is a good day, baby. Huh?
We choose the right way to come.
Yeah.
มีอีกไหมนี่นะคะเดี๋ยวตัดขา
Wait, follow me, follow me.
โน่นที่ยักษ์บอกตามมาตามมาตามมาอยู่นี่อีกหนึ่งอันนะคะมีไหมนู่นนู่นนู่น มีไหม
Wait, don't forget the one I put there.
อือฮะ
Okay.
โอ้โหพี่ยักษ์เจอหมู่ใหญ่มากเลยนะคะ นี่ค่ะ โมไม่รู้นะว่าฝรั่งเขากินหรือเปล่าอันนี้นิ่มไม่เอานะคะ โมเห็นเขาจับหงายท้องไว้อะเขาคงไม่รู้จักเนาะเพราะมันเป็นเห็ดผึ้งดอกเล็ก แต่ไม่เข้าใจว่าจะจับหงายท้องไว้ทำไม อันนี้คือเห็ดผึ้งขาแดงนะคะ คนไทยเจอนี่เป็นเสร็จนะคะ <laughs> ของแซ่บเนาะฝรั่งรู้จัก นี่ค่ะ ตัดค่ะ ตัดง่ายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยใช่แก่ๆไม่เอา เอาแต่ละอ่อนนะคะ ละอ่อน นี่ค่ะ โอ้ยวันนี้เป็นการทิ้งทวนที่ดีมากๆเลยนะคะ โมคงจะไม่ได้มาแล้วเนาะ เพราะว่าใกล้จะกลับบ้านแล้ว อันนี้ไม่เอาค่ะ แก่ ปล่อยเขาปล่อยสปอร์อยู่ที่ป่านะคะ ทำนี้ก็นิ่มนะคะ ไม่เอาหนึ่งดอก <laughs> ดอกตะมุตะมินี่ค่ะ ขาแดงค่ะ เห็ดผึ้งขาแดงโอ้ไม่เอา ได้ดอกเดียว ได้แต่หมวกอยากเจอเลยไม่รู้ โอ้ย
This one okay, but this one old. This one you see okay.
อือฮึ
Regarde. This one okay or no? No.
โอเค
Okay. Tini.
This one wait, put.
And the last one in the cabane. Ah. สวย
What do you find? And one there, maybe. Bonjour.
ไม่เอานะ แก โอ้ outside. Oh, you take last time here เนาะ
Ouais.
โอ้โห
Take this one.
โอ้โห มันแอบอยู่ข้างในนะคะ คราวที่แล้วพี่ยักษ์ก็เจอตรงนี้นะคะ โอ้ แก่หมดแล้ว มันเน่า โดนน้ำฝนนะคะ ไม่เอานะ เลือกเอา
นี่ค่ะทุกคนเห็ดหมอกนะคะ เขาจะขึ้นเรียงรายกันเป็นกลุ่มเป็นแถวแบบนี้ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ แต่โมไม่กินนะคะ เห็ดชนิดนี้ บางคนก็บอกว่ากินได้นะคะ แต่ว่าโมไม่กินค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ
The last for today. Huh?
Last again. <laughs> เมื่อกี้ก็บอกว่า last โอ้ยมันเอากลับบ้านไม่หมดแล้วพี่ยักษ์มันเยอะอะ เยอะมากเลยเนาะ โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ได้เวลากลับบ้านค่ะทุกคน <laughs> อากาศหนาวนะคะ ใบไม้ร่วงเต็มเลย และนี่ค่ะ เห็ดที่เราได้นะคะ เกือบเต็มตะกร้าเลยค่ะ เดี๋ยวโมไปให้ดูที่บ้านอีกทีนึงนะคะว่าได้เห็ดเยอะแค่ไหน วันนี้เรามาไม่ทันเห็ดมันปูดำนะคะ เพราะว่ามีฝรั่งเก็บนำหน้าไปแล้ว ขนาดโมว่าโมมาแต่เช้าแล้วนะ แต่ว่าโมหมานเห็ดผึ้งขาแดงค่ะ เห็ดผึ้งดอกเล็กเนาะ หมานมาก สวยมากเลยค่ะ <laughs> ไปกันค่ะทุกคนกลับบ้านค่ะ